ไปประเดิมเที่ยวแรกแหกมันกับเจ้า เอฟ ซี นะ ไหวไหม โอ้ โอ้ แรงอยู่ ไปแปลงเดียวกันป่ะนี่ แปลงเดียวกันไหม แปลงเดียวกันไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จะไปไหน หลายที่เลยพี่น้อง อยู่กับใครดิอยู่กับเจ้าฮุนไดเด้อ เจ้าฮุนไดร้อย ร้อยหกสิบ แอล ซี อ่ะร้อยหกสิบ แอล ซี ขีดเก้าห้า ของทีมงานเยอีทพัฒนา อ่าลูกพี่ อันนี้รถห้างบ่ อ่ารถห้างได้กระบะสามมิตร น่าจะเป็นเจ้าเจ็ด เจ็ดซีนะ สี่เจ็ดเป็นร้อยเจ็ดห้านะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พี่น้องป้องไป เออนอน หลุมนี้อีกไม่นานเด้อหลุมนี้เด้อ ก็ดินไปตะเนียนนี่เด้อ มันก็น่าสิ เราก็อยู่ช่องออมสินออนทัวร์เด้อพี่น้องเด้อ สายงอกแงกอยู่เด้อสายงอกแงกทำไมไม่มาวิ่งงานก็ไม่รู้ เป็นยังลูกพี่ ทำไมเสียงแพคโคมันดังแปลกๆก็ไม่รู้เลย มีสามมีแมคโครสามคันเด้อฮิตาชิ ฮิตาชิอยู่ฝั่งโน้น อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เร็วๆลูกพี่เดี๋ยวผู้รับเหมาเรามาก่อน เดี๋ยวลีลาเยอะ เดี๋ยวผู้รับเหมาเรามาเด้ ไม่รู้ส้มโอแมคโครซิ่งไปไหนเด้ไม่เห็น เห็นแต่รถหรือนอนอยู่หน้ารถหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมมันเป็นกระงึกกระงักอย่างนั้นหรอพี่แมแมคโครนะ สอเพิ่มพูนทรัพย์นะคันนี้ ฮะ ทำไมแมคโครเป็นกระงึกกระงักแบบนั้นล่ะ มันยืนไม่นิ่งบ่หรือว่ายังไงหรือว่ามือหนักหรือว่ายังไง นะโอเคนะเอาดึงอะไร ต่อบ่ลูกพี่ เออ มาเลยเสียสมบูมาขับเอาด้วยรถแมคโครเจ้านี่ โน่นดูลูกน้องจะวางดินนั่น อืม เอาได้ก็ได้วะเต้ ไป เอาได้ก็ได้ค่อยเตรียมรถแล้ววะ อือ อือ ว่า ไม่ใช่เท่าแก่มาแล้วเรื่องนึง เอารถ รถหกสี่ประตูมาแล้ว มามาลูกพี่มาตัวนี้ร้อย ร้อยเก้าสิบแรงอ่ะ เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบ หลายทีมเลยพี่น้องวิ่งวิ่งมั่วซั่วกันที่นี่จะทีมใดเป็นทีมใดเนี่ย จะเข่าใส่แน่ โอ้เขาแก่มาแล้วเอาน้ำมันมาใส่หรืออะไรมาเขาแก่เลือกข้าวมาส่ง ร้อยเก้าสิบทำไมมันคันใหญ่แท้มันไม่ร้อยเก้าห้ามันเมื่อก่อนเด ว้ายบืนขึ้นมาคักได้ไหมเลยลูกพี่ จีพัฒนามาเองบ่หรือไผ่บุมาดูเลย วางวางวาง มอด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  ใครมา หรือว่าหรือว่าเท่าแก่ผู้หญิงมาผู้ชายมาใส่เสียโบไปใส่อัน เจอีพัฒนามาเองแล้วน้ำมันมาเติมบ่ ระวังฝาท้ายคนด้วยลูกพี่ อืม ไม่รู้มือเก่าหรือมือใหม่นะ เอ๊ะแต่ว่าไอ้ ไอ้นี่คือเห็ดแปลกๆบ่คือหมู่วะเนาะไอ้สาย สายน้ำมันไฮดรอลิกนี่ทำไมมันมีสองขยึกขยักไม่เหมือนเพื่อนเลยเขาต้องเจ้าฮุนไดนี่เนาะ เป็นทั้งสองฝั่งเลยเด้ สายน้ำมันไฮดรอลิกกระบอกไอ้บอกอาร์มนะ แต่ทีมนู้นใส่เยอะกว่าเลย งานแบก เอายังลูกพี่ เดี๋ยวสอบถามดิใช่ละ ใช่ละเจ๊พัฒนาไปใช่ละ ไปไป เออ เออ สบาย อ่ะสอบถามข้อมูลมาแล้วเด้อ ตักขายอย่างเดียวจี๊ดว่า บ่เกี่ยวกับเดี๋ยวจะถึงไปลงใส่เขาว่าแล้ว มีหน้าที่ตักขายอย่างเดียวอันนี้ไปเสริมกระบะมาติปกติสามรับประกันสองปีมันเป็นของอะไร อู่โชคชัยบ่ลูกพี่ กระบะมันเตี้ยมันจะไปเสริมใส่คอกมาติ นะ อันนี้ไม่รู้สองสิบหรือร้อยเจ็ดห้านะ แกรถแมคโครมีหน้าที่ตักอย่างเดียวเด้อไม่รู้ไม่เกี่ยวก็จะไปเทไหนแกว่า ค่อยขายดินอย่างเดียวตักดินขายอย่างเดียว อืม เขาก็มา มาไม่ยังได้สักคลิปเลย โอ้เอาฮอดหักไม่บ่ลูกพี่ เอาไปเบิดติหักไม่หักไรบ่เรียกติ ไป เอาแม้กระทั่งลากไม้ด้วยไม่เกี่ยวด้วย มา บ่ถอยไกลๆก็ลงมารถเจ้าสองสิบโรบคอป โอ้ จัดเต็มมาทุกคันเด้อ ดูดีๆดูพี่ดูมือเขาด้วยเด้อ อ๋อ บีบทำไมไม่วางเลยเลยลูกพี่ หมดไปสองบ่อแล้วเลยเจ๊อีเจ้า โอ้แดดมาแล้ว ก็จะไปยืนไหนเนาะทีนี้แดดมาแล้ว อืม ไม่มีที่ยืนนะพี่น้องยังมีร่มให้ยืนเลยโอ้ดูทีมน้นใส่เด้อพี่น้องเด้อนุ่น เดี๋ยวพาไปดูเด้อเจ้าฮิตาชิ เดี๋ยวจะเป็น ห้าจี นะ แต่อยู่กับ เจ้าฮุนไดไปก่อน โอ้ ผู้รับเหมาจะมาแล้วเด้อลูกพี่เด้อมันขมุกขมัวมาแล้วเด้อ แต่กี่ตักไม่ดูเด้อไม่ได้นับ รถหลายซะเหลือเกินพี่น้องขั้นเข่าขั้นดอกพุ่นนะแล่นสวนกันอยู่ หายก็ยังเอารถ อืม ฟันเจ้าหายไปไหนฟันหนึ่งนะ ฮะโอเค วันฟันเจ้าไม่ครบอย่างนั้นล่ะ เขียวก็บ่ครบด้วย มีเขียวอยู่สี่เหลี่ยม เด้อ อันเด้อ ไปพึ่งพึ่งมาเดี๋ยวก็ไป ไป
สองตัวแม่โค
โอ้ รอบหน้าไปไม่ได้แน่ลูกพี่เจ้า จำดุมแท้รอบหน้า คลิปหน้าเจอกับ เจ้า ห้าจี นะพี่น้องนะ ไปใส่ลูกพี่ ไปกินข้าวอ่ะ ต้นนี้เขาไม่เอาลงหมดต้นไม้นะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับรถหมดแล้วพี่น้องรถยังไม่มาทีมนี้ รถเป็นยี่สิบคันสามสิบคันแต่มันแล่นไก่ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะมีไฟแบบจักหลุมเนี่ยเดี๋ยวจะมีต่อไปเด้อ ถ้าฝนมา คลิปนี้สวัสดีครับ